สวัสดีครับ นี่อบไก่เด้อครับ จับไก่เต็นเว้นบ่ทันได้กินอยู่ เอาใจซอยอยู่ น้ำกระข้างจนอัน เดือดเมื่อเรา เต็นเว้นเว้นพุ่น ยืนเมืองไก่ยืนเมืองไก่ โอ้จับได้แล้วครับ จับได้แล้วจับได้แล้ว
เด่นอยู่ยังไง
ไก่ ขาไก่ยามคำ อันนี้เชียดครับ เชียดเลยครับ นั่น ไป เอาเลียดเนาะครับ เอาเลียดมัน มีเห็ดอบ อบใส่เส้น ใส่เส้น พริกไทย นะครับใบกะเพรา ขั้นตอนต่อไปก็ ลวกลกขนออกเนาะครับ จุ่มจุ่มแล้วก็ลกขน ท้ายเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็ลกขนนะครับ น้ำก็ลกขนครับ มืดแน่หน่อย ลกขน
ผมมาเลยนะ
ใครเนี่ยเขาต้มอีก
มันจะต้องยาก ล้างมือนี่แค่นี้
ยินมาหมดเงี้ย คำนะครับ ครับเต็มก็เป็นใบสามกันนั่งกิน ต้นก็ลกขนไปเลย เอามานี่ครับ ตอนต่อไปลูกเราก็ลวกไอ้ ต้นไฟมันเหลืองๆหน่อยให้มันปาดสับครับ เอา ขั้นตอนต่อไปก็ ล้นไฟ มันเหลียง
มันเรียกเนาะ โอ้ฝุ่น
นี่ล้นไฟ แต่เป็นแก๊สแมนดีนะครับ แต่ว่าเห็ดข้าวเฝ้าบ่ต้องใส่หรอก เอานี่นะ ล้นไฟ
เอาดีออกให้นี่เปียง
ยังมาใส่คนอื่นอยู่ของเงินเท่ๆ นี่ก็ล่างหม้อ ก็ล้นเอาตีน ดึงมันออก ดึงหนังมันออก
ไทยใช้บ่เงินไว้แค่เดียว
ไทยชดวอจะไทยชดเด้อ ผู้สาวกี่เห็น
เดี๋ยววิธีเฮ็ดไก่บอกพี่น้องเขาเบิ่งเขาก็เบิ่ง
ผู้สาวกี่เห็น
ปวดอ่ะ สาวในเดี๋ยวนี้
กีฬาลัดดี กีฬาลัด
ทางไหนอีกเนาะบัดนี้เนาะ
หลักหมดอย่างนี้ละ
ลงเปียดมากเมียเดือนน่ะ
โอ้ หูดอกซื้อหยังบุ คนไฟ
สมสวินก็มาเพราะสมสวิน
ผมสวินไหนอีก
จากอีว่าสันชื่อเรียนอี เมียนบ่
เลี้ยงดีเลี้ยงดีครับ ไก่เฮา ไก่เลี้ยงเองนะครับอยู่บ้านจับได้
เอากระมังมาหน่อย
คนเห็ด
กระมังหน่อยเมีย
ตอนต่อไปก็
<coughs> ล้างถ้วยนะ
ซับ
<coughs> ตัวต้องไปซับแล้วใส่หม้อแล้ว
เห็ดแบบฟ้าว
ไม่หาหรอกเล็งไฟขึ้นข้าวเดียวได้กิน
สุกได้กินเลยครับเอา
ตามน้ำกินเลย
ก็ล้างน้ำจักหน่อยนะครับ หกเกียร์ ล้างน้ำหกเกียร์ เอาหมองดำๆที่เอาล้นไฟเร็วเอาออก เกียร์ ล้างมาดิ มาสับ ใกล้บ้านครับ
โอ้โหเก่าดี โอ้ยายหลัดไหม
มา สับ ครับ ตอนต่อไปก็สับ ตอนสับเนาะครับสับหัวมันออกก่อน เนี่ย เดี๋ยวส่วนนี้ออก ใส่ไป กินได้คุ้ม
จังเนี่ยก็
โอ้
โอ้ยผมถูกจริง
เอาออกครับยังมัน โอ้โหเฮ็ดดีจังวะบ่ซับผมหรอก เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเลยดีๆนะครับเนี่ยวิธีการเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ครับ
โอ้
เดี๋ยวซ้ำเด็ดแต่ทำไมกินเลย โอ้ย
ไปก่อน
ตอนนี้ก็พาครับ
ที่พวกเขา โอ้
ไม่หมดยัง นี่ครับ ตอนเราใส่ออกดึงออกมาเลยครับ ใส่ตับ เดิน กึนทางอื่นเขาเอิ้นกึนนะครับบ้านผมเอิ้นเดิน เขาเอิ้นกึนในทางอื่นเห็นเนาะ
เลี้ยว
เดินมี ทางอื่นเอิ้นหยังบ่ฮู้ครับแต่บ้านผมเอิ้นเดิน เอิ้นกึนนั่นละ คิดว่า
เชียงในไก่ไว้เขาอื่น
โอ้ยหม่องเดินมันกึนนั่นนี่ทางอื่นเขาเอิ้นกึนบ้านเขาเอิ้นเดิน นี่ครับเอาออกแล้ว ล้างออกดีๆมันใส่เพิ่นก็เอาด้วยครับเห็ด ย่างท่าบี กับขาไปย่าง หัวมันทิ่มบ่ได้ครับในไก่นี่ทิ่มได้แต่อันค้นครับ นอกนั้นเอาหมดครับ เอา ซับบัดนี้ซับเป็นตอนพอดีคำนี่แหละครับเอา ครับบัดนี้ซับ เข้าหม้อนี่ครับหม้อ อบไว้อบ ครับพอดีคำมาตอนพอดีคำนี่นะ นี่ก็ไว้ ย่าง ทุบ หัวมันนี่ก็ตรงพาผมเลยครับ เอาอบเลยดิเพิ่นอบเลยครับ ไม่ใช่อบ ห้ามเกิน4 ทุ่ม
อยากจะบอกสาวเกินที่ไม่มีใคร
สับ
ครับหมดตะกาตี
สับนะครับ เอา ตอนต่อไปก็ไปตำเครื่อง พริกกระเทียมพริกไทย ใส่มะกรูดได้ไหมดิตะไคร้
บ่
หม
ได้ตะไครู ตัวมันกูดบ่ได้วะ
ต้องใส่ก็ได้ มีก็ใส่ก็ได้ครับ เอา
ว่า
ตอนตำพริกครับ
กระเทียมพอแล้วกระเทียม
พริกกระเทียม พริกไทย ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแต่ใบมะกรูดบ่มีต้องใส่ ต้องกินเขาก็มาตำ
เข้มจังวะ
ตำครับ ครับแดกแล้วเอา เทลงไปปรุงเลยบัดนี้ขั้นตอนต่อไป อบไก่โอ้มือหยุ่มเลยว่ะ
ที่เรามันจะค่อย
เสียบมือเลยบัดนี้
เขาเงี้ยเขาเงี้ยดี
เขาเนื้อคนเนี่ยว่าเป็นเขาเนื้อไก่ เอาตอนปรุง น้ำปลา ประมาณ1ช้อน ผงนัว แนวนัวเนาะครับลงไป ประมาณ1ช้อนเท่ากัน คิดว่าดิ ตอนต่อไป
นี่ ทอดขวดไงอยู่อ่ะ
เดี๋ยวถือไปในสัน ใส่เท่าที่มีนี่เด้ขวดนี่มีบ่
เดี๋ยวเมีย
มันหอยตัวนั้น ใส่ลงไปครับ ประมาณ1ช้อน ครึ่งช้อนนะวะ
อันนี้ยังคือกันดีนี่
ไก่ตัวหนึ่งก็ได้ประมาณนี้คือกัน
อันนึงเดียวอ่ะ ยังในตู้ให้ดูต้อง
เนาะ ยากเลยครับ
บ่ดี
ของบ่ค่อยครบครับแต่ก็เสียบเพื่อเอาแล้วเนาะ
พี่
นี่ นี่ นั่น
ไปแล้วอันนึงอันน้อยๆ
ซีอิ๊วขาวบ่มีเอาสั่นอันนี้น้อยกันดี แม็กกี้นะ
ใส่บ่ ใส่บ่
ใส่ก็ได้เอา เหี่ยวนัว เปิดฝาออก
ใส่บ่เปิด
ประมาณ1ช้อนชา อันนี้ประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อน เอา
เดี๋ยว
ยังอีก
น้ำแข็งเที่ยกระติกนะ
แข็งก็บ่ที
มือกูเข้าอยู่ยังวะ
ข้าวเดียวมีแนวเกี่ยข้าวบ่พี่น้อง
ดีแล้วเกี่ยวข้าวหายไปแล้ววะ
โอ้เอา ไหนล่ะแนวเกี่ยข้าวเฮา ใส่ใบกะเพรานะครับ ตูไทยใส่ลงไป อีใส่มือเลยนะ คือบ่ใส่มือ มันบ่ทันได้ใส่
ใส่ปกทั้งน้ำวะ
เด็ดออกมันดีๆนี่แม่ใบกะเพราบ้านเฮานี่แหละครับเก็บเอา บ้าน ใส่ลงไป สีสันจังซี่ก็เป็นตากินแล้วอบออกมาจะเป็นตากินเด้อครับ ใส่เส้น ใส่ที่หลังเนาะครับ พอสุกๆคนยังใส่เส้นหมดแล้วเอา ใส่ลงไป ยังเกี่ยเข้าอยู่ไหนเนาะครับ คั่ว ไก่หกเข่า เกี่ยเข้าบ่เห็น เอา นี่แนวแก่ข้าวเขาได้มาแล้วอ๋อ หยอดลงไปหน่อยหนึ่งว่าสัน หนึ่งส่วนซา พอ ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อย
อันนี้เอาไปปลุกทึ่ง
ปกตึง บ่ใส่ลงไปโลด นี่นะครับเสียบเอา
ใส่มือเลยค่อยเสียบ
เฮ็ดจั่งซี้อยู่บ้านครับกักตัวอยู่บ้านจั่งซี้ล่ะง่ายดีเอา นัวมันลงไป
น้ำไม่ได้กอง
สีสัน
โอ้ยเบ็ดเอาน้ำมาจากโจกนะเบ็ด
เบ็ดน้ำมาได้เบ็ด จอกหนึ่ง น้ำใส่อยู่ดี
ใช่
เอาใส่
โอเค
โคกล่างโคก
ปีกลง
ลงไปหมดเลยเอิ้น
เทลงหม้อน้ำบ่นี่ เทลงหม้อน้ำ
พอก็โคกมาที่ใส่หม้อบัดนี้ประมาณ เอามือ
เอาล้างขี้มือลงไป
นี่ ขออนุญาตนะครับใส่มือครับ ขออนุญาตคนที่บ่อันนี้เอาไปข้างไฟครับอบ ใส่อีกนะเอาซดน้ำมาหน่อยเพราะว่าใส่เส้นมันอืดอยู่แล้ว
โจกนิดนึง
ข้างไฟ เอา เนี่ยโปะทึ่งมานี่ครับ อบไก่ใต้น้ำทางบ้านผมเอิ่นอบไก่ใต้น้ำแต่ว่าทางอื่นเอิ่นหยังบ่ฮู้ครับ ไก่ใต้น้ำมาเอา นี่ก็ไข่ห่างๆเนาะครับ ไข่ บ่ได้ลูก แต่ว่ากี่เน่าบ่เน่าบ่ฮู้ว่ะเน่านี่บ่ ไข่ห่าง
ลดลงไปบ่
ใส่ลงไปโปะถึง ไปกะเพรา แนวนัวอีกอย่างหนึ่งบ่มีนะ
ตาลงไปบ่ตรงนั้น
แนวนัวอีกอย่างหนึ่งบ่มีครับ หาบ่ทันได้ ใส่ วางเทิงๆน้ำเดือดเขาก็ เปลี่ยนน้ำจากน้ำก็ว่ากันไปครับ เดี๋ยวแต่ผู้มัก เปื่อยเอา รอสุกครับอันนี้เอา ใส่ไฟเข้าไป
ตอนต่อไปก็ล่างเขียงจะตัวไป
แล้ว วิธีเฮ็ดก็มีเท่านี้แหละครับ
เอาฟืนมาอีก
ก็บ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆ
ฟืนมาใส่อีกนะ
แต่ว่าจับยากครับ จับนี่จับไก่ยากให้จะหน่อย เอา เท่านี้นะครับไปแล้วครับ ขั้นตอนกินก็ บ่มี
บ่ยาก
เอาวิธีเฮ็ดบ่ยาก จะมีแล้วครับ ขอบคุณครับ